สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์ของ EBI SHIGOTO ในซีรีส์ที่ว่าด้วยการทำงานนะคะ ชิโงโตะในภาษาญี่ปุ่นคือการทำงานนั่นเอง การทำงานไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการหรือว่าการเป็นลูกจ้าง ลูกจ้างในองค์กรเล็กองค์กรใหญ่ แต่วันนี้ยังคงเกาะเกี่ยวอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่าสกิดใจหัวหน้างานโดยอาจารย์ไพศาลเตมี ซึ่งเป็นกูรูทางด้าน เอช อาร์ นะคะ ในสำนักของ เอช อาร์ Center สำหรับครั้งนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบหก ว่าด้วยเรื่องของเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวกันแน่ มีคำถามกันว่าหัวหน้างานควรสนใจลูกน้อง เฉพาะเรื่องงานเท่านั้น ส่วนเรื่องส่วนตัวไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวใช่หรือไม่ หลายคนเห็นด้วยว่าเรื่องส่วนตัวควรจะเป็นเรื่องที่พนักงานควรไปจัดการเอง พนักงานหลายคนไม่อยากให้หัวหน้าเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวด้วยซ้ำ แล้วหัวหน้าจะเข้าไปยุ่งทำไมนี่ก็เป็นความเห็นอันหนึ่ง หัวหน้าอีกหลายคนที่มีสัมพันธภาพที่ดีกับลูกน้องกลับมีความเห็นแตกต่างออกไปว่าไม่ยุ่งไม่ได้หรอก เพราะว่าเรื่องส่วนตัวหลายๆเรื่องก็เกี่ยวพันมาถึงการงานด้วย เช่น พนักงานใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายจนเป็นหนี้สินรุงรัง สมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่อยู่กับงานจนประสิทธิภาพในการทำงานตกต่ำ บางคนต้องลาออกเพื่อหนีหนี้ที่ทับถมจนใช้ไม่ไหวก็มี ซึ่งเรื่องแบบนี้รู้แล้วไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปแนะนำเพราะคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วจะถือว่าดูแลเอาใจใส่ลูกน้องได้ยังไง ผมว่าเรื่องนี้จึงดูว่าจะตอบแบบฟันธงแยกขาวดำกันไปเลยว่าควรเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง ดูจะไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว แล้วจุดที่ควรจะแยกแยะว่าควรเข้าไปดูแลเอาใจใส่กันสักหน่อย มันอยู่ที่ตรงไหนคำแนะนำในเรื่องนี้ก็คือว่าให้หัวหน้าพิจารณาเอาเองครับ ฮ่าฮ่าฮ่าตอบแบบกำปั้นทุบดินไม่ผิดอย่างแน่นอน เรื่องแรกที่จะต้องดูก็คือว่าเรื่องส่วนตัวนั้นเกี่ยวพันมาถึงงานหรือไม่ ถ้าจะกระทบมาถึงงาน อย่างนี้หัวหน้างานก็น่าจะต้องเข้าไปให้ความสนใจเอาใจใส่ใช่ไหมครับ อย่างเป็นหนี้สินพอกพูน บัตรเครดิตตามหนี้กันยิกยิก ขนาดมีหมายศาลมาสั่งให้บริษัทอายัดเงินเดือนเพื่อชดใช้หนี้ ถึงขนาดนี้แล้วคนเป็นหัวหน้ายังบอกนั่นเรื่องส่วนตัวขอไม่ยุ่ง แบบนั้นจะถูกหรือเรื่องพวกนี้ถ้าใส่ใจกันแต่เนิ่นๆ อาจจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา และจากเบาอาจจะทำให้หนี้สินนั้นหมดไปซะด้วยซ้ำ ไม่ใส่ใจให้ข้อแนะนำแก้ไขปัญหา ลูกน้องอาจจะหาทางออกไม่ได้ หันรีหันขวาง ริอ่าน ยักยอกทรัพย์สินของบริษัท ทีนี้ล่ะอาจจะสายเกินแก้ไปซะแล้ว แต่ถ้าให้คำแนะนำแล้วยังไม่ฟังนี่สิ อย่างนี้เข้าไปยุ่งคงยาก ตราบที่อยู่ในขอบเขตของเรื่องส่วนตัวของเขา เพียงแต่คนที่มีหนี้สินอีลุงตุงนางขนาดนี้ หัวหน้าอาจจะต้องจับตาเป็นพิเศษ ไม่ให้ปัญหานั้นก้าวเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำงาน นอกจากนี้หากเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขามาขอคำปรึกษา มาปรับทุกข์กับเรา อย่างนี้จะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน คิดแบบนี้ลูกน้องที่ไหนจะผูกพันรักหรือนับถือ อย่าลืมว่าเราเป็นคนไทยที่มีวัฒนธรรมเอื้อเฟื้อโอบอ้อมอารี เห็นอกเห็นใจคนตกทุกข์ได้ยาก มันมีเรื่องของน้ำใจพวกนี้ที่มันมีต่อกัน อย่าคิดแบบตะวันตกจนเกินไป แบบที่คนไทยรู้สึกว่ามีแต่งานไม่สนใจเรื่องส่วนตัว เขาเข้ามาขอคำแนะนำช่วยเหลือบ้าง อย่าว่าแต่เป็นหัวหน้าลูกน้องเลย ไม่ต้องเป็นหัวหน้าลูกน้องกัน เรายังช่วยเหลือกันได้ นี่ยิ่งมีฐานะเป็นหัวหน้า ต้องรู้ว่าเรื่องส่วนตัวหลายๆเรื่องปล่อยไว้เป็นปัญหา ก็อาจจะมาเกี่ยวพันกับการทำงานได้ ไม่มากก็น้อยแทบทั้งนั้น เขาอาจจะให้เราเข้าไปรับรู้ ยุ่งเกี่ยวมากน้อยแค่ไหน ก็อยู่ที่การยอมรับนับถือ และการเปิดเผยของตัวเขาเองเป็นสำคัญ เรื่องที่ไม่ควรยุ่งก็คือเรื่องส่วนตัวที่เขาไม่อยากให้เข้าไปรับรู้ ไม่ต้องการให้เข้าไปเกี่ยวข้อง และไม่ต้องการขอคำแนะนำความช่วยเหลือจากเรา อย่างนี้แหละครับ ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว กรณีแบบนี้ถ้าหัวหน้าเข้าไปยุ่ง ก็ถือว่าเข้าไปยุ่งในเรื่องส่วนตัวของเขาซึ่งไม่สมควรนะครับ ถามว่าถ้าเข้าข่ายประเด็นที่สามนี้ แสดงว่าไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวในทุกกรณีหรือไม่ ต้องตอบว่าใช่ตราบเท่าที่ไม่เกี่ยวพันอะไรมากระทบกับงานนะครับ เพราะถ้าเข้ามากระทบกับงานเมื่อไหร่ นั่นก็เข้ามาอยู่ในขอบเขตความรับผิดชอบของหัวหน้าทันที ถ้าไม่เข้าไปจัดการจนงานเสียหาย หัวหน้าก็เหมือนไม่รับผิดชอบกับงานด้วยเช่นกัน เพียงแต่กรณีแบบนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากกว่าการรับผิดชอบในหน้าที่ปกติ จึงต้องใช้วิจารณญาณที่ดี แยกแยะว่าเมื่อไหร่ที่จะต้องเข้าไปจัดการ หรือให้คำแนะนำที่เหมาะสม มิฉะนั้นก็จะเป็นประเด็นที่ต้องระวังมากๆเลยครับ นี่แหละค่ะคือประเด็นของอาจารย์ไพศาลเตมี เกี่ยวกับเรื่องประเด็นต่างๆนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องของงานกันแน่ เป็นยังไงบ้างคะ ใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่บ้าง แล้วจัดการยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะคะ ฝากติดตามช่องไว้ค่ะ EBI♥SHIGOTO พบกันในตอนหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ